วันนี้ก็จะขอเผยแผ่ธรรมดีงามเรื่องนิพพานและการบรรลุนิพพาน จากหนังสือนิพพานธรรมของบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ลูกพุทธบุตรประเสริฐสิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ทีมฉุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้กุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์ กราบพี่วันชิตาวันชานนท์ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุ สาธุ สาธุ หัวข้อธรรม นิพพานและการบรรลุนิพพาน นิพพานคือการดับกิเลสและความทุกข์ เป็นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนามีสองประการคือ หนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพาน สอง อนุปาทิเสสนิพพาน สอุปาทิเสสนิพพานเป็นการดับกิเลสแต่ยังมีเบญจขันธ์ คือกิเลสดับแต่ชีวิตยังอยู่ อนุปาทิเสสนิพพานเป็นการดับกิเลสแต่ไม่มีเบญจขันธ์เหลือ คือตายไปพร้อมกับการดับกิเลส นิพพานคือสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่บุคคลควรรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีที่สิ้นสุด มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นแหละ ดินน้ำไฟลมไม่อาจตั้งอยู่ได้ในสิ่งนั้นแหละ ความยาว ความสั้น ความเล็ก ความใหญ่ ความงาม ความไม่งาม ไม่อาจตั้งอยู่ได้ในสิ่งนั้นแหละ นามรูปดับสนิทไม่มีเหลือ นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้แหละ การดับสนิทของวิญญาณดังนี้แล นิพพานคือการดับกิเลสและกองทุกข์ เป็นภาวะที่หลุดพ้นจากการครอบงำของตัณหาหรือกิเลสโดยสิ้นเชิง ทำให้เกิดความสงบ คือความสงบจากกิเลสและจะไม่กลับมาเกิดอีก การบรรลุนิพพาน การบรรลุนิพพานคือการบรรลุอรหันต์ อันเป็นการตัดกิเลสได้โดยสิ้นเชิงมีอยู่สองลักษณะ คือผู้ที่บรรลุนิพพานและยังมีชีวิตอยู่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน และผู้ที่บรรลุนิพพานและตายแล้วเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน การศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นหน้าที่หลักของพุทธศาสนิกชน เพราะหากเรามีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมแล้ว จะทำให้เกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในหลักศาสนา และนำหลักธรรมที่ได้ศึกษาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเหมาะสม รวมทั้งยังสามารถนำไปสั่งสอนผู้อื่นได้ โดยไม่ผิดพลาดจากหลักธรรม อันจะนำประโยชน์สุข แก่คนแก่ตนเองและสังคมด้วย สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ หรืออีก เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิพพานดิบ เป็นพระอรหันต์ขณะที่มีชีวิตหรือดำรงชีพ มีลมหายใจยังมีเบญจขันธ์ เป็นพระอรหันต์ผู้มีอาสวะกิเลสและกองทุกข์สิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติด ให้อยู่กับภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นและรอบหลุดพ้นแล้วเพราะรอบรู้ชอบอินทรีย์ห้าของเธอที่ยังตั้งอยู่ เพราะเป็นอินทรีย์ที่ไม่ถูกจำกัด เธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจบ้าง ไม่เป็นที่ชอบใจบ้าง ให้รู้สึก สุขและทุกข์บ้าง ความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะ ความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะ ของเธออันใด ภิกษุทั้งหลายอันนั้น สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระอรหันต์ทำหน้าทำตามหน้าที่ จิตเป็นกลางหมดความเห็นแก่ตัวลงแล้ว เป็นการพัฒนาดวงจิตของตน จนเกิดคุณลักษณะสี่ประการ ได้แก่มีความสว่างทางใจ เพราะรู้แจ้งความทุกข์ ทุกขัง ความเปลี่ยนแปลง อนิจจัง และความไม่ใช่ตัวตน อนัตตา มีความสะอาดทางวาจาและทางใจ เพราะไม่มีกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต มีความสงบทางกายวาจาและใจ เพราะปล่อยวางไม่มีอะไรมาทำให้จิตใจหวั่นไหวได้ และมีความกรุณาสงสารในสรรพสัตว์ที่ยังตกอยู่ในความทุกข์ อันนำไปการสู่การสั่งสอน ให้คนอื่นได้เกิดความสว่างสะอาดสงบ เช่นเดียวกับตน อนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นพระอรหันต์ ผู้มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำจบแล้ว ปลงภาระลงได้แล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนได้แล้ว มีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดให้อยู่กับภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ชอบภิกษุทั้งหลาย เวทนาทั้งหลายทั้งปวงของเธอ อันเธอไม่เพลิดเพลินแล้วจักดับ เย็นในโลกนี้มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ที่เข้าพระนิพพานชนิดนี้ได้ ตรงมีชีวิตอยู่ ส่วน พุทธสาวกเข้าแบบนี้ได้ตอนปรินิพพานละสังขาร ดับอนุสัยส่วนลึก และดับกิริยาที่เคยชิน บุคลิกภาพกิริยาอันอาการเปลี่ยนงดงามมีสง่า ฉับพลันรังสีฉายแสงออกมารอบพระวรกายสังขาร พระวรกายสังขารมีฉับพลันรังสีออกมารอบทิศจากพระวรกายที่สะอาดบริสุทธิ์ ก็ขอจบโอวาทธรรมจากหนังสือนิพพานธรรม บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญถวายต่อ ทุกพระบาททุกพระองค์และแดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ให้ถึงทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานก็ขอให้คำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จจงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ